สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง CH ครับวันนี้พบกับผมในเกม War Robot อีกเช่นเคยฮะช่วงนี้ก็ทำคลิปแบบต่อเนื่องกันเลยทีเดียวเนื่องจากว่ากลับมาจากต่างจังหวัดเรียบร้อยแล้วนะผมก็ทำงานไปด้วยเดินทางไปต่างจังหวัดด้วยก็เลยทำให้บางทีในบางจังหวะเนี่ยไม่มีโอกาสทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมก็ต้องขออภัยกันด้วยครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงกิจกรรมครับผมก็คือตัวนี้ฮะกิจกรรมของระบบปฏิบัติการครับผมก็คือภารกิจที่ 7/28 กันแล้วครับผม ผมเองก็ตอนที่ผมทำคลิปเนี่ยผมเนี่ยทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะแต่ผมจะนำภาพมาให้เพื่อนได้รับชมครับผมเพื่อจะได้ต่อเนื่องจากกิจกรรมที่เคยทำเอาไว้ที่ผมเคยทำคลิปเอาไว้เนาะ การทำกิจกรรมของครั้งที่7เนี่ย 7/28 เนี่ยก็คือการฮิวเลือดนั่นเองครับผมการฮิวเลือดของตัวเองด้วยแล้วก็ฮิวเลือดให้เพื่อนด้วยครับผมนะครับซึ่งเป็นไปตามรายละเอียดที่ผมขึ้นให้ดูนี่แหละครับผมสรุปให้เลยนะแค่ฮิวเลือดให้ได้ตามจำนวนเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถผ่าน ภารกิจในครั้งนี้ได้แล้วนะครับผมแน่นอน มันเป็นอะไรที่อาจจะยากสำหรับใครบางคนหรืออาจจะบางคนอาจจะไม่มีหุ่นเลยอะไรเลยก็ สามารถใช้ Repair Unit นะครับผม ในการฮิวเลือดตัวเองก็ได้ครับอาจจะเปลืองเซลล์พลังงานนิดนึงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆในการ เล่นเกมนี้ได้อย่างสนุกครับผมก็ถือว่าเป็นภารกิจที่ค่อนข้างดีอีกอันนึงเลยทีเดียวจะได้นำเหรียญต่างๆนั้นไปสุ่มนะครับของรางวัลครับที่อยู่ในนี้นะ นี่ครับที่อยู่ในกล่องนี้ครับผมก็คือถ้าเราทำภารกิจตรงนั้นเสร็จเนี่ยเราก็จะมาเก็บคะแนนตรงนี้ครับ นี่ครับ ระบบปฏิบัติการ E ตรงนี้นะ ก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ย ได้เหรียญต่างๆนะครับไปสุ่มของฟรีๆกันเลย ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีครับแล้วก็เป็นกิจกรรมในเรื่องวันฮาโลวีนกันด้วยโอเคฮะ พอพูดถึงวิธีการทำเรียบร้อยแล้วก็ต้องมีการเล่นให้เพื่อนๆได้รับชมกันเดี๋ยวเราไปดูการเล่นของผมกันเลยนะแหมแต่ก็บอกตามตรงว่า ผมเองนี่ก็มีตัวฮิวเลือดน้อยนะแต่ก็ทำได้ไม่นานก็เสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวเพื่อนไปดูกันเลยนะว่ามันจะสนุกขนาดไหนครับผมเดี๋ยวผมจะพาให้เพื่อนได้รับชมด้วยเลยไปลุยกันเลย มาครับผมตอนนี้ผมก็มากับน้องฟ้านะเหมือนเดิมครับแหมก็มากับเพื่อน2คนครับเพื่อมาประคับประคองกันนิดนึงนะหลังจากที่ไม่ได้เล่นแหมไม่ค่อยได้เล่นนะช่วงนี้ครับก็เลยต้อง ขอมีเพื่อนมาด้วยแล้วอุ่นใจครับผมก็เล่นกับน้องฟ้านะซึ่งผมก็เล่นกับน้องฟ้าประจำอยู่แล้วครับผมนี่มาแล้วครับผมโอโรชิ ตัวที่2ของผมนะก็ยังไม่ได้อัปเกรดหุ่นเท่าไรเลยก็เลยขอยืมปืนจากออจุนมาเล่นก่อนครับทุกคนนะออจุนยืมปืนหน่อยนะเอาไปได้เลยนะครับผมโอโรชิก็ยืมมาก่อนครับเป็น Mark 3ครับ เป็นอเวนเจอร์ Mark 3ครับเกมการเล่นเรียบร้อยนี่ครับน้องฟ้าวิ่งมาแล้วฮะ ยังไง ตัวนี้ครับแอบอยู่หลังหินครับผมเราก็จะพยายามล้อมครับ บอกได้เลยว่าน้องฟ้าได้ไวมากๆนะนั่นแหละครับแป๊บเดียวแตกเลยครับผมเราก็ล้อมไว้ครับยังไงครับจังหวะนี้ ยิงอย่างเดียวครับปืนกลได้เปรียบในการเจาะโล่ครับเพราะยิงได้เร็วฮะ นี่ครับเรียบร้อย1 kill ครับผม โอ้ยโดนยิงโดนยิง เขาเรียกได้ว่าปืนตอนนี้นะครับมีระยะที่ค่อนข้างไกลกันทั้งนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นต้องระวังครับจังหวะการใช้ skill หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ฮะอันนี้ผมก็ยังติดขัดนะเพราะว่า ไม่ได้ค่อยได้จับครับนะมันทำแต่งานนะบางทีก็ไม่ค่อยได้จับเกมแล้วก็เลยต้องรอเวลานี่ฮะยิงครับผมต่างคนต่างยิงครับน้องฟ้าอยู่ข้างหลังครับผมอยู่ข้างหน้าฮะเรียบร้อยครับ double kill ครับผมเป็นไงล่ะโอลคิอุ้ยโดนยิงครับจังหวะนี้ หนีไม่ออกแล้วทุกคน ระเบิดครับ โอโรชิตัวแรกของผมนั้นแตกวันนี้เรียบร้อยครับผมโอ้โหได้มา2 kill นะ จะเรียกได้ว่า2 kill ครับ2แลก1ครับเอ้ยใช่2แลก1ครับมาดูเจ้าดุกดิกเราบ้างฮะติดปืนเฮลครับผม ยังไม่ทันไปไหนเลยครับโดนเลเซอร์ยิงเลือดลดเลยอ่ะทุกคน มา เหมือนเดิมครับบุกจากขวาไปจากซ้ายไปขวาครับ นี่ฮะน้องฟ้าอยู่ข้างหน้าครับเราต้องตามไปช่วยนะ ไม่รู้จะช่วยให้ดีขึ้นหรือช่วยให้เป็นภาระครับ ตอนนี้สกอร์ก็สูสีกันอยู่นะครับผมเป็นอะไรที่ดีจริงๆฮะและจุดประสงค์ของการเล่นคลิปนี้ก็คือการเล่นครั้งนี้ก็คือการฮิวเลือดครับแต่เผอิญว่าศัตรูนั้น ไม่เปิดประเด็นครับผมไม่เปิดจังหวะให้มีการฮิวเลือดได้เลยนะเพราะว่าเขาใช้ปืนระยะไกลครับก็เลยกะว่าจะเล่นแบบว่า ถ้ามีโอกาสฮิวก็ฮิวครับเปลี่ยนแผนนิดนึงนะก็เลยกลายเป็นเล่นแบบโอ้โหแตกเลยทุกคน ผมโดนอะไรเข้าไปเนี่ยครับ แตกไวมากๆครับยังแทบจะไม่ได้ทำอะไรด้วยซ้ำนะครับผมเจ้าลูกดีของผมนั้น ถึงกับเสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้โหกำลังเล่าเลยว่าอะไรเป็นอะไรซึ่งในเกมนี้ผมเตรียมหุ่นฮิวเลือดมาแค่ ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมก็คือไนติงเกลนะครับ ก็ยังไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าเลยครับตอนนี้ต้องสู้ก่อนครับ เพราะว่าสกอร์เนี่ยมันสูสีกันครับผมแต่ตอนนี้เรานำครับ นะครับผม <coughs> ขออภัยด้วยฮะ สงสัยพูดมากเจ็บคอครับต้องกินน้ำแล้วนะยิงครับช่วยกันยิงครับโอ้โหน้องฟ้าครับ ยังไงครับเลือดน้อยเรากำลังมาช่วยนะครับผม มาแล้วครับ ยิง เรียบร้อยครับ มาช่วยไม่ทันครับทุกคน สกอร์ก็นำขึ้นไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เรามาถึง11กันแล้วครับผมต่อ7นะ ไปครับ ปืนเขายิงได้ไกลปืนเราก็ยิงได้ไกลอุ้ยตอนนี้เราโดนยิงฮะ จังหวะนี้ครับยิงแลกกันเลยฮะ ยังไง ยิงแลกกันเลยครับผมเพื่อจะทำการลดเกราะครับให้น้องฟ้าเข้าไปซ้ำนะทุกคน มันเป็นแผนครับมันเป็นแผนนะ เสียดายครับน้องฟ้าไม่สามารถเอ่ยเสียงได้นะไม่งั้นสนุกแน่นอนนะผมก็เลยต้องมาพากย์คนเดียวเดี่ยวๆแบบนี้เลยฮะ ยิงครับโอ้โหรู้สึกจะเป็น2ตัวครับลาวาน่าผมไม่รอดสละมังเฮ้ยแตกครับ นี่ฮะ พอลีกสูงขึ้นมานะครับตอนนี้ลีกผมขึ้นมาถึง Master 2แล้วนะครับผมอีกไม่นานก็จะขึ้น Master 1แล้วฮะแต่หุ่นเนี่ยเพิ่งพัฒนามาได้แค่2ตัวนะครับประมาณ2ตัวที่ใช้เล่นได้ค่อนข้างดีครับ นอกนั้นก็อย่างทั่วๆไปอ้าวเพื่อนเราแตกไกลๆครับเฮ้ยตอนนี้สกอร์ตีตื้นขึ้นมาแล้วฮะ ตีตื้นขึ้นมาแล้วครับประมาทไม่ได้ครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาของเจ้าฟาบเนี่ยนี่ฮะปืนไม่ครบครับได้เฮลมาฮะ สองกระบอกก็จริงแต่อีกกระบอกเนี่ยเลเวล2หรือเลเวล3ก็ไม่รู้ครับ ก็เรียกได้ว่าเลเวลต่ำมาเลยทีเดียว แต่ก็พอได้ฮะเพราะว่าเจ้าฟาบเนียของผมนั้นตัวนี้เป็นฟาบเนีย limited จากกิจกรรมฮาโลวีนแล้วก็ขึ้น mark แล้วครับ ก็อาจจะพอช่วยได้นะนี่2ตัวครับบินสาดยิงกันแบบนี้เลยนะ นี่ฮะพอบินได้ก็ขี้เกียจเดินนะเพื่อน คือจริงๆแล้วมันต้องบินบิน เดินเดินนะครับมันถึงจะได้ประสิทธิภาพครับถ้าบินอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรครับนี่ฮะ เวลาบินต้องบินในระยะที่ตัวเองต้องการครับแล้วก็ใช้ความสามารถของอาวุธในตัวครับเพื่อที่จะทำการ ยิงคู่ต่อสู้แต่นี่มันไกลเกินฮะเราก็ต้องบินบินหลบๆกันนิดนึงครับโดนยิงอีกแล้วฮะเข้าไม่ถึงครับทุกคนยังไง ยิงยานแม่ลงไปช่วยครับ โดนไหมฮะเรียบร้อยครับ1คิวครับผม นี่ฮะเราเข้าไม่ถึงเราก็ส่งแม่ไปช่วยสิครับ ได้แล้วฮะ1คิวครับสำหรับเจ้าฟาร์มเนี่ยฮะ คิวอาจจะน้อยไปหน่อยก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าตั้งใจจะมาเล่นฮิวเลือดครับนี่ครับจริงๆเราก็ฮิวไปด้วยเห็นไหมครับ นี่ฮะมันฮิวไปด้วยนะครับเนี่ย เพราะว่าได้ skill คนขับช่วยนะครับผมทำให้ฟาร์มเนี่ยผมนั้นสามารถฮิวเลือดได้ทุกวินาทีครับผม เพราะฉะนั้นจึงทำให้การทำภารกิจนั้นมันง่ายฮะ ขอแค่ลงตัวมันก็ฮิวไปฮิวไปแล้วครับผม นี่ฮะอุ้ยแตกเลย มัวโมครับ แตกกันเลยทีเดียว มา สับมาในเมื่อบินตัวแรกมาครับบินตัวที่2ก็ต้องมาแล้วฮะ เจ้าออหมิงของผมนั้นตอนนี้ปืนเลเวลเต็มไปหมดแล้วครับเหลือแค่โมดูลอย่างเดียวนะที่ไม่เต็มแล้วก็ตัวครับเท่านั้น ก็จะพยายามอัพให้เต็มฮะจะได้เห็นศักยภาพขีดสุดของเจ้าออหมิงครับผม นะครับปืนทั้ง4กระบอกนั้นเต็มไปหมดแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะแรงแค่ไหนนะ หรือว่าจะช่วยให้มีประโยชน์ได้ไหมโอ้โหรู้สึกคู่ต่อสู้หลบหมดเลยครับ นะครับคู่ต่อสู้อยู่ภายใต้อุ้ยสกอร์มาตีเสมอเข้ากันครับผมทุกคนฮะ สกอร์15-15ทุกคน เอาดิ ว่าไงเล่าเฮ้ย นานๆมาเล่นที เมื่อกี้นำมาอยู่ต่อเนื่องครับแต่ตอนนี้ เห็นสกอร์เสมอขึ้นอยู่ครับ เอาแล้วฮะโดนแล้วครับ สงสัยน่าจะเป็นความสามารถของเจ้าอิริบัตครับยิงไกลๆแบบนี้ฮะ ผมยังไม่ได้เน้นอัพเพิ่มเลือดนะครับผมของเจ้า ออมิงเนี่ยผมเน้นอัพแต่ damage ปืนกับโมดูลมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเลือดเนี่ยยังอยู่เท่าเดิมครับ ยังอยู่เท่าเดิม เดี๋ยวครับหลังจากนี้นะครับหลังจากนี้อีกไม่นานครับออมิงผมจะอัพไม่เต็มเลยฮะ แล้วก็เราจะไม่ได้เล่นอย่างสนุกสนุกเนาะอย่างน้อยเราก็ภาคภูมิใจครับได้มีไททันที่เป็นเลเวลเต็มหรือปืนเต็มเลเวลเต็มอย่างเงี้ยสักตัวหนึ่งครับ เป็นอะไรที่ดีฮะยิงครับนี่ฮะยิงครับถึงกับเดินถอยหลังกันเลยทีเดียวฮะ อยู่ไม่ได้ครับ เมื่อกี้ทำท่าจะเดินมาครับดูเหมือนเขาจะเลี้ยวเป้าหมายมาหาเราแล้วทุกคนยิงครับดูความแรงครับผม นี่ฮะตอนนี้โดนลุมแล้วครับ อย่างน้อยๆ3ตัวครับที่กำลังจะมาหาเราครับ ในขณะที่ผมเล่นอยู่เนี่ยจริงๆแล้วผมกำลังเรียกน้องฟ้ามาช่วยนะครับผมแต่น้องฟ้าอยู่ไกลมากครับด้านซ้ายสุดครับ ตอนนี้ผมเริ่มรู้ตัวนะครับผมมาแล้วครับนี่ฮะอาเธอร์มาแล้วครับปืนแรงครับตามมันด้วยอีกตัวหนึ่งครับที่ลุมยิงอยู่ครับโอ้โหเลือดผมนี่ยุบแบบ ตายแน่ครับไม่รอดแล้วครับผมโอ้โห งานนี้ครับจะไหวไหมเนาะโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ นี่ฮะข้อเสียเลยก็คือมันจะบางนิดนึงนะถ้าเกิดเราไม่เติมเลือดแต่ทีแรกแต่ไม่เป็นไรฮะ เกมนี้เล่นไม่ได้เกมนี้เล่นแล้วไม่ดีเอาไว้เกมหน้าครับผมมาแล้วฮะไนติงเกลครับ ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับผมตอนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะชนะได้แล้วนะเพราะว่าสกอร์นั้นนำ20แล้วนะก็นำอยู่เรื่อยๆครับก็เลยนำตัวฮิวเลือดมาช่วยครับ ก็คือจะได้ทำภารกิจไปด้วยเลยก็คือไนติงเกลนั่นเองฮะนี่ครับบินฮิวเลือดครับใครบาดเจ็บหลังจะซ่อมแซมครับผมนี่ นะ ใครบาดเจ็บใครเป็นอะไรบอกครับจะมาซ่อมแซมอ้าวเลือดน้อยฮะตรงนี้เลือดน้อยครับนะ ปืนที่ติดมานั้นเป็นเลเวล5เท่านั้นนะครับผม นะฮะปืนเป็นเลเวล5เลเวล6เท่านั้นนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เรียกได้ว่าไม่ได้เน้นฆ่าใครครับมาเน้นซ่อมแซมครับมาเน้นฮิว นะจะได้ทำภารกิจให้เสร็จครับผมตามหัวข้อของเราเนาะ นี่ครับ บินครับผมถ้ายิงเราบินนะฮะเราต้องซ่อมเจ้าโนเดนตัวนี้ครับอุ้ยโดนความสามารถทุกคน โดนความสามารถน่าจะไม่รู้ของใครครับ ไม่รู้มีอีดิบันแอบอยู่หรือเปล่าครับนี่ครับไม่ไหวครับ ดูครับปืนความแรงนะฮะ นี่โนเดนนะครับผมยังไม่ไหวกับเจ้าตัวนี้เลยตัวนี้นะครับที่ยิงผมร่วงนะ นี่ฮะเรายิงด้วยปืนไฟระเบิดครับยิงอัดเข้าไปเลยฮะ อัดเข้าไปครับอัดเข้าไปครับ ยังไงล่ะครับผมอยู่ได้ไหมน้องฟ้ายิงช่วยอยู่ครับนั่นคือปืนของฟ้าครับยิงอยู่ฮะ ปิ้วปิ้วนะยิงอยู่ครับ นี่ฮะ โอ้โหจบแล้วครับผมยังไงเสมอกันโอ้โห นี่ครับไม่ได้ดูสกอร์ครับมัวเน้นว่าจะคิวหรือไม่คิวครับสุดท้ายออกมาเสมอกันครับผม ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเสมอก็คือเสมอครับก็ดีกว่าแพ้นะก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่สนุกอีกหนึ่งเกมครับถึงจะคิวน้อยไปหน่อยอะไรเป็นน้อยไปหน่อยก็ต้องขออภัยเพื่อนด้วยนะ การเล่นวันนี้ก็จะจบลงไปเรียบร้อยแล้วครับผมก็ เป็นการทำภารกิจครับผมโอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีครับ